สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยที่มีชื่อว่าสนุกกับตัวเลขกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนั้น ครูโยก็มีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กได้ฟัง และนำไปร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด อีกทั้งแปดและเก้า 10 อีกทั้งแปดและเก้า 10 เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ
การนับและแสดงจำนวน
เรามาเรียนรู้การนับและแสดงจำนวน1ถึง10 กันนะคะ เด็กๆ เห็นดินสอที่อยู่บนหน้าจอไหมคะ เรามาช่วยกันนับดีกว่าไหมคะว่า ดินสอนั้นมีทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆ ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ดินสอมีทั้งหมด 10 แท่งนะคะ เด็กๆ นับได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ
การรวมสิ่งต่างๆ สองกลุ่มและบอกจำนวน
ตัวอย่างเช่น คุณครูรุ้งมีดินสอสีอยู่ 3 แท่ง และมีไม้บรรทัดอยู่ 2 อัน เด็กๆ รวมดูสิคะว่า เราจะมีดินสอสีและไม้บรรทัดรวมกันเท่าไหร่ เราจะมาดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ 3 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบก็คือ 5 ใช่แล้วค่ะ แค่นั้นเอง ตอบถูกกันใช่ไหมคะเด็กๆ
การแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่
ตัวอย่างการแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่ มีดินสอสีอยู่ 3 แท่ง และมีไม้บรรทัดอยู่ 2 อัน เมื่อกี้ผลรวมเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 5 คราวนี้คุณครูรุ้งจะตัดไม้บรรทัดออก 2 อัน เด็กๆคิดว่าเหลือสิ่งของอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ มาดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ 5 ลบ 2 คำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ 3 เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย
การเปรียบเทียบจำนวนสิ่งต่างๆ
การเปรียบเทียบจำนวนสิ่งต่างๆ ตัวอย่าง มียางลบอยู่ 2 อัน และมีดินสออยู่ 3 แท่ง เด็กๆช่วยครูแจวคิดหน่อยนะคะว่ายางลบ 2 อันกับดินสอ 3 แท่ง มากกว่าหรือเท่ากับยางลบ 2 อัน น้อยกว่าดินสอ 3 แท่ง ตอบถูกไหมคะ ดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะคะ ไม้บรรทัด 4 อัน มากกว่าหรือเท่ากับสี 3 แท่ง คำตอบก็คือ ไม้บรรทัดมากกว่าสีนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ
การเรียงลำดับที่ของสิ่งต่างๆ
ครูแจวก็มีตัวอย่างการเรียงลำดับสิ่งของต่างๆ มาให้เด็กๆนะคะ มีดอกไม้เรียงกันอยู่ 5 ดอก ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างคำถามก็คือ ดอกไม้สีแดงอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับที่ 3 นั่นเอง คำถามอีกข้อหนึ่งนะคะ ดอกไม้สีเหลืองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับที่ 5 นั่นเอง ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ
สุดท้ายนี้ครูโยก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆทุกคนได้ฝึกทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาในหน่วยนี้กันด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย